ครับ สวัสดีครับ ลุงเจริญนะครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับแชร์ ประสบการณ์เรื่องรถนะครับ รถนี้เป็นรถใช้งานนะครับ รถใช้งานแต่ว่า ฝาสูบรั่วนะครับ ฝาสูบรั่วน้ำไอ้ลมมันพ่นออกหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำก็มีฟองอากาศขึ้นตลอดเวลานะครับทำให้น้ำแห้งนะครับ น้ำแห้งตลอดเลย น้ำแห้งตลอดเลยนะครับ พอขับไปต้องเติมน้ำทุกวันนะครับ ไปหาช่างช่างก็ให้เปลี่ยน เครื่องก็ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับ แพงแพงเกือบเท่าราคารถนะครับ รถก็ราคาประมาณ 5-6 หมื่น 70,000 ประมาณนี้แหละครับ แต่ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราไปเปลี่ยนเครื่องก็ประมาณ 5-6 หมื่นนะครับ ไปหาช่างบางคนก็บอกเปลี่ยนฝาสูบ เปลี่ยนฝาสูบก็ ประมาณ 20,000นะครับ ประมาณไม่เกิน 30,000ตั้งค่าแรงช่างนะครับ ไปหาช่างหลายคนก็แนะนำแบบนี้ครับ แต่มีช่างคนหนึ่งเขาก็บอกว่า ไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วใช้ให้มันพังไปเลยนะใช้มันพังไปเลย ก็คือต้องคอยเติมน้ำนะครับ คอยเติมน้ำย้ายหม้อน้ำขึ้นมานะครับ อันนี้แหละครับเห็นไหมครับ เห็นว่าลมมันพ่นนะพ่น ฟองอากาศมันพ่นออกนะครับ พ่นออกพ่นออกพ่นพ่นออกนะครับ แต่ให้ทำให้น้ำ ในหม้อน้ำออกมาด้วยนะครับ แป๊บเดียวก็เป็นสีเขียวแล้วนะครับน้ำนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆนะหม้อน้ำให้ดีนะเราก็ตัดยกไป ยกที่น้ำสูงขึ้นหน่อยนะครับ ย้ายหม้อน้ำสูงกว่าหม้อน้ำหน่อยน้ำหม้อพักน้ำนะครับ อันนี้ลุงเจริญใช้มาเกือบ2 ปีแล้วครับ หลังจากที่ช่างบางช่างเขาบอกว่าใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนด่วนเปลี่ยนด่วนเนี่ย เรามาเจออีกช่างนึงเขาบอกไม่เป็นไรแต่ถ้าใช้ให้มันพังไปก่อนแล้วค่อยมาเปลี่ยน เพราะค่าเปลี่ยนมันแพงนะครับ ในที่สุดมันก็ปีกว่าแล้วครับในลุงเจริญเพิ่งมาดูอีกปีกว่าพอดีหม้อน้ำมันรั่วมันแตกก็เลยมาอุดซึมนะครับ อันนี้นะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ สามารถใช้ได้นะครับหม้อน้ำฝาสูบรั่วนะครับ มีฟองอากาศออกนี่นะครับ ครับในลุงเจริญก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ เครื่องอ่ะ บางทีเรามาซ่อมอ่ะมันก็หมดเงินไปเปล่าๆนะครับ หลายหมื่นนะครับ หลายหมื่นนะ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆใจเย็นคอยเติมน้ำคอยอะไรไปเรื่อยๆนะครับ มันก็อยู่ได้ครับ อยู่มาได้ปีกว่านะครับ อยู่มาได้ปีกว่า ครับ ทีนี้เราไม่ต้องเติมน้ำแล้วครับ เราไปดูที่หม้อพักน้ำอย่างเดียวครับ เราไม่ต้องเติมที่ฝาหม้อน้ำนะครับ ตอนแรกหม้อน้ำมันซึมนะครับทำให้ไม่ดูด เรามาดูตรงนี้คอยเติมที่นี่อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเปิดฝาหม้อน้ำดูร้อนๆนะครับ แต่ต้องเปิดจนเครื่องเย็นนะครับ ครับเดี๋ยวนี้ต้องกายต้องมาเป็นดูแลครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันน้ำฝามันรั่วนะครับ เพราะรถมันน็อกมา3 ครั้งแล้วครับ น้ำแห้งมา3 ครั้งใบพัดแตกด้วยอะไรด้วยนะครับ ทำให้ฝาสูบมันโก่งครับ ครั้งที่3นี่เอาไม่อยู่ครับ เปลี่ยนประเก็น2ชั้นมาได้ปีเดียวครับ ก็รั่วนะครับ จึงมีปัญหาเรื่องของเรื่องกันนี่ที่จริงรถเขาถ้าดูแลนี่ดีมากๆเลยครับ ไม่ว่ารถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ ถ้าน้ำไม่แห้ง น้ำมันเครื่องไม่แห้งใช้ไปช่างบอก20 ปีไม่ต้องทำอะไรเลยเครื่องนะครับ โอเคนะครับลุงเจริญก็มาแชร์ประสบการณ์อย่างนี้นะครับ